เราก็รู้กันว่าก่อนถึงยุคนั้นก็คือเป็นยุคของ สกุลสกุลก็เรียกว่าสกุลวงศ์พระร่วงนะครับตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับจนกระทั่ง ถึง ไสยาเลอไทย นะครับ ตระกูลของพระร่วงนั้นนะครับที่เราก็รู้ว่าไล่ขอมออกจาก อำนาจ นะครับที่เราอ่านในสมัยสุโขทัย อ่านประวัติศาสตร์ เมื่อ ถึงยุคของไสยาลือไทย สุโขทัยก็อ่อนแอ หลังจากนั้น กรุงศรีอยุธยาก็ ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่ เรียกว่า คุณหลวงพระมั่วนะครับ ที่ท่านครองอยู่ที่สุพรรณภูมิ หลังจากนั้นมาท่านก็ รวบรวม อำนาจทั้งหมด ขึ้นรวมศูนย์ที่ อยุธยา ถามว่าทำไมเราจึง ต้องพูดถึงเรื่องสุโขทัย เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อ เขาเรียกว่า ฝ่ายใดเนี่ยขึ้นมาครองอำนาจ เป็นเรื่องของ กษัตริย์ที่จะต้องเอาข้าราชบริพารหรือเขาเรียกว่าลูกหลานในตระกูลวงที่ล่มสลายลงเนี่ย มารับราชการ หมายถึงเหมือนกับเป็นตัวประกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในขณะที่ศรีอยุธยานั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับแล้วก็มีอำนาจขึ้นนั้น สุโขทัยก็อ่อนกำลังลงและก็ตกเป็นประเทศราชนะครับสมัยก่อนปกครองแบบ City State ไม่ใช่เป็นอาณาจักรแบบนี้นะครับ พออยุธยาขึ้นรวบรวม ครับรวบรวม ทางฝ่ายสุโขทัยก็โดน เขาเรียกว่าเรียกตัวไปรับราชการ ที่พูดถึงสุโขทัยนั้น ก็เพราะว่าที่เรารู้กันว่า ต้นตระกูลของสมเด็จพระนเรศวรครึ่งหนึ่งนั้น คือมาจากสกุลพระร่วงนั่นเอง นะครับ เราก็ยกมาหลังจากนั้นก็ผ่านผ่านพ้นไปนะครับก็ ลูกหลานสกุลวงศ์พระร่วงนี้ก็มารับราชการในอยุธยา ยกถึงที่ง่ายที่สุดก็คือและไม่นานเกินไปก็คือเราเอาตั้งแต่สมัยพระชัยราชา เมื่อพระชัยราชาขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าหัวเมืองทางฝ่ายเหนือเกิดการกบฏขึ้น นะครับ พระชัยราชานี่มีน้องชื่อว่าพระเทียนราชา ในขณะที่พระชัยราชายกทัพนะครับเขาเรียกว่ายกทัพขึ้นปราบขบฏเมืองเชียงใหม่ เขาบอกว่าในในพงศาวดารบันทึกไว้ว่าเมื่อเสด็จเข้าไปจนถึงเชียงใหม่นั้น นะครับ ก็เกิดเขาเรียกอุบาทลงเมือง อุบาทลงเมืองก็คือว่าแปลกตรงที่ว่า ได้เกิดเลือดเนี่ยนะครับเกิดเหมือนกับเป็นรอยเลือดเนี่ยนะครับ เต็มเมืองไปหมดเลยทุกประตูหน้าต่างในเมืองทั้งหลายนี่เต็มไปด้วยเลือด เพราะว่าเกิดอาถรรพ์อุบาทขึ้น พระชัยราชา ตีเมืองเชียงใหม่ยังไม่ทันเสร็จนะครับ ก็พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นปุ๊บท่านก็ ยกทัพกลับ นะครับค่อยมาว่ากันทีหลังเพราะว่าคนสมัยก่อนจะเชื่อเรื่องโชคเรื่องลางเรื่องอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะว่าในอดีตนั้นเนี่ย แม่ทัพนายกองขุนศึกมหากษัตริย์ทั้งหลายนั้นเนี่ยนะครับ จะมีวิชาอาคม เรียกว่าการผูกอาถรรพ์ การยกทัพไปแต่ละครั้ง จะต้องมีพิธีตัดไม้ข่มนามทำพิธีสร้างไสยศาสตร์มาโดยตลอด หลังจากพระชัยราชาตีเมืองเชียงใหม่นะครับยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยก็ปรากฏเกิดเหตุนี้ขึ้นมาพระชัยราชาก็ ยกทัพกลับ ในขณะที่ยกทัพกลับมา สุอยุธยานั้น ท่านได้สิ้นพระชนม์เขาเรียกว่าสวรรคต กลาง ทางที่กลับ ในประวัติศาสตร์นั้นเขียนไว้เป็นสองใน หนึ่งก็คือถูกลอบปลงพระชนม์ กับสองก็คือท่านป่วยตายเอง ซึ่งหนังเนี่ยเอามาทำเนี่ยนะครับ หนังที่เอามาทำที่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 มาสร้างทีหลังเนี่ยนะครับก็ผูกเรื่องว่าถูกลอบปลงพระชนม์ แต่คราวนี้ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับเราสนใจตรงที่ว่าท่านสิ้นพระชนม์กลาง เขาเรียกว่ากลางทางที่กลับ คราวนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าในยุคเนี่ยที่ พระชัยราชาครองเมืองนั้น พระเทียนราชา ที่เป็นน้องก็รับราชการอยู่ที่จริงแล้วพระชัยราชาเมื่อท่านสิ้นนะครับ พระเทียนราชาจะต้องขึ้นครองราชย์แทน แต่คราวนี้พระเทียนราชาเนี่ยนะครับ ได้แต่งงานกับ คนในวง ของพระร่วง ก็คือใคร พระศรีสุริโยไทย พระศรีสุริโยไทยนั้นเนี่ยนะครับเป็น เขาเรียกว่าราชวงศ์ทางฝ่ายเหนือซึ่งไปรับราชการอยู่ที่นั่นเรียกว่าเหมือนกับถูกจับไปเป็นตัวประกันนั่นเอง สมัยนั้นเนี่ยนะครับ ข้าราชบริพารทั้งหลายหรือเขาเรียกว่า เจ้านาย ของทางสุโขทัยที่ไปอยู่ที่นั่นไม่ใช่น้อย ยกตัวอย่างก็คือ ขุนพิเรนทรเทพ นะครับ แล้วก็ พญาสวรรคโลก นะครับ พญากำแพงเพชรเนี่ยคือสกุลวงศ์ทางนี้ทั้งหมด ลงไปอยู่ที่สุโขทัยที่อยุธยา เมื่อพระชัยราชาเนี่ยนะครับ สิ้นพระชนม์ปั๊บ เขาเรียกว่าไม่อยู่เมืองไม่อยู่เมืองนี่ก็คือแต่เป็นตำแหน่งสนมเอก ไม่อยู่เมืองสนมเอกของ พระชัยราชาก็คือเคยได้ยินไหมครับ ศรีสุดาจันทร์ ในประวัติศาสตร์นะครับก็บันทึกไว้อีกว่า ศรีสุดาจันทร์นี้นะครับได้คิดคบคดทรยศ เรียกว่าคบคิดกับขุนวรวงศา ซึ่งขุนวรวงศานี่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนดูแลหอหอ หอพระ ประวัติศาสตร์พูดอย่างนั้นนะครับหมายถึงว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ปลงพระชน แล้ว แม่อยู่เมือง เจ้าแม่อยู่หัวเนี่ยตอนหลังมาเป็นเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ยนะครับก็ ยกตัวเองขึ้นมาแล้วก็ เป็นเจ้าแม่อยู่หัวโดยมีขุนวรวงศาเนี่ยนะครับ เป็น กำลังของตัวเอง เนี่ยเรื่องคือในประวัติศาสตร์บันทึกมาอย่างนี้ แต่คราวนี้ในทัศนะของผมนะครับทัศนะผม ผมอ่านประวัติศาสตร์ตรงนี้ ก็นั่งมองเรามองด้วยความเป็นธรรมนะครับมองด้วยความเป็นธรรม ในฝ่ายเนี่ยคือยกมันเป็นสองก๊ก ก๊กหนึ่งก็คือสุโขทัย มีอำนาจนะครับไม่ใช่ไม่มีอำนาจเพราะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชายาของพระเทียนราชา เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นการเมืองในราชสำนักอันนี้ถ้าเรามองโดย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 ความเป็นจริงนะครับเรา คือผมบอกแล้วไงครับว่าถ้าอ่านประวัติศาสตร์ ผู้ที่บันทึกประวัติศาสตร์คือฝ่ายชนะแต่วันนี้มองประวัติศาสตร์ อย่างเที่ยงธรรม แน่นอนหลังจากพระชัยราชาสิ้นจะโดยถูกปลงพระชนหรือไม่ก็ตามนะครับ ถ้าเป็นการปลงพระชนอย่างที่เขาเล่าขาน ว่า ทางแม่อยู่เมืองเนี่ยกับ ขุนวรวงศาคิดคด เขาเรียกปลงพระชนเพื่อตัวเองขึ้นมาครองอำนาจ ก็นั่นก็คือเหตุ ที่ อยากจะก่อการกบฏแล้วขึ้นครอง ซึ่งเกิดครองเขาเรียกครองราชสมบัติโดยมีพฤติกรรมในเรื่องของชู้สาว เป็นปัจจัย แต่ถ้าเรามองในแง่ของการเมืองอีกมุมหนึ่งนะครับ การแย่งชิงอำนาจในราชสำนักในสมัยก่อนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยมีการปราบดาภิเษกกันบ่อย แล้วก็ว่าคนในวงเนี่ยถึงกับประหัตประหารกันเพื่อที่จะขึ้นมาครองอำนาจนั้น คราวนี้ถ้าเรามองด้วยความในในอีกมุมหนึ่งได้ไหม มองว่าในเมื่อถ้าสมมุติเกิดว่าพระชัยราชาสิ้น กลางเขาเรียกกลางกลางศึกก็คือหมายถึงว่าการเดินทางหรือจะอยู่นอกราชวังเนี่ยแล้วไปสิ้นพระชนม์อย่างนั้นเนี่ยเรียกว่าสวรรคตอย่างนั้น การเมืองภายในจะยุ่งมาก และอำนาจนั้นเนี่ยนะในยุควงนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะขุนพิเรนทรเทพหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ขึ้นมามีอำนาจนั้นเนี่ยนะ ภายในราชสำนักนี่เจ๊งหมดเลยนะครับและคนที่ยังไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีประกาศเป็นองค์การว่าใครจะขึ้นไปสืบทอดตำแหน่งเนี่ยนั่นหลักการแย่งชิงจะเกิดตรงนี้ทันที เราเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับในวงเนี่ยนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ กษัตริย์นะครับสิ้น เรียกว่าสวรรคตปั๊บเนี่ยแล้วไม่ได้ประกาศเอาไว้หรือเรียกว่าไม่มีทายาทสืบไว้ซึ่งตอนนั้นลูกของ แม่อยู่เมืองนี้ยังเล็กอยู่เลย นิดเดียว นะครับ รู้สึกจะพระนามท่านอะไรพระศรีสินอะไรสักอย่างนะครับ เวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งขึ้นครองอำนาจเนี่ยเขาปราบหมดเลยนะ เขาปราบทิ้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามโดยความยุติธรรมถ้าสมมติว่านี่คือการเมืองระหว่างสองฝ่าย แน่นอน ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งพระสามีเนี่ยใช่ไหมพระสวามีเนี่ยเพิ่งจะสิ้น และตัวเองลูกก็ยังเล็ก แล้วเรานึกถึงว่า ทางฝ่ายของศรีสุดาจันทร์เป็นเขาเรียกว่าต้องเรียกว่าอยุธยาเลือดอยุธยาโดยแท้เลยนะอยู่บ้านคลองหอกคลองดาบ และขุนวรวงศานี่ก็คือคนอยุธยาโดยแท้เหมือนกัน ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่าเป็นไปได้ไหมว่าสองคนนี้ก็พยายามที่จะรักษาอำนาจของเขาเรียกว่าเลือดโดยตรงเขาเรียกสายเลือดโดยตรงของอยุธยา และคนที่พูดง่ายๆว่าจะครองอำนาจเบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือ พระศรีสินแต่พระศรีสินยังเล็ก นะครับยังเล็กนิดเดียว ถ้าความเป็นแม่ถ้าถามว่านี่เราเราถามเราถามว่าถ้าเกิดเราเป็นแม่เนี่ยเราจำเป็นต้องรักษาชีวิตลูกไหมและจะต้องพยายามที่จะดึงอำนาจตรงนี้ไว้ในมือของตนหรือไม่ ถ้าเราตัดเรื่องกรณีแรกออก เพราะฉะนั้นการดูประวัติศาสตร์นี้เราต้องดูละเอียดอ่อนแล้ว ในขณะที่พอ รู้ข่าวว่า พระชัยราชาสิ้นปุ๊บใช่ไหมครับม้าเร็วมาถึงปุ๊บเนี่ย เจ้าแม่อยู่หัวเนี่ยนะเขาเรียกว่าแม่อยู่เมืองเนี่ยก็ เขาเรียกว่าขึ้นมาแบบ คุมอำนาจทั้งหมดเลยโดยมีขุนวรวงศาเนี่ย เป็นหัวหอก แล้วยกตัวเองขึ้นเป็น เจ้าแม่อยู่เมืองศรีสุดาจันทร์ พระเทียนราชาเนี่ยนะก็คือคนสมัยก่อนเนี่ย สิ่งแรกเลยที่คุ้มครองตัวเองได้ก็คือพระศาสนา พระเทียนราชานี่หนีนะครับ หนี หนีบวช ไปหนีบวชไปบวชที่วัดราชประดิษฐ์ วัดราชประดิษฐารามสมัยนั้น คราวนี้ คนเป็นเมียเนี่ย ก็คือ พระศรีสุริโยไทย ก็ คิดคดคิดคบกับ ขุนพิเรนทรเทพ นะครับ กับพญา สวรรคโลกพญากำแพงเพชรทางสายนู้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ โค่น เวลามันน้อยผมจะผมจะเล่าตรงนี้ให้มันมันมันกระชับนิดหนึ่ง เพราะนั้นวันที่ สามารถที่จะปราบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฆ่าเขาเรียกว่าปรงพระชนเนี่ยเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ วางข่าวลวงว่ามีช้างเผือก ปรากฏว่าท่านก็ออกเรือ ออกเรือ นะครับ ออกเรือไปไปตามเรื่องของเรื่องของช้างเผือก กลุ่มนี้ทั้งหมดก็ เอาเรือนี้ล้อม แล้วก็ ประหาร เขาบอกว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยชื่นชม เจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ไม่ไม่ธรรมดาว่าในขณะที่ กำลังจะถูกตัดหัวนี่นะชี้หน้า ทางนี้เลยนะว่าไม่กล้าฆ่าเราในวัง ต้องลวงเราออกมาฆ่า อันนี้ผมมองผมมองในแง่ของความผมยกย่องผู้หญิงคนนี้ตรงไหน ยกย่องตรงที่ว่าอย่าลืมนะสมัยก่อนกฎมนเทียนบานเนี่ยมันไม่ธรรมดา เรื่องการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะหลุดขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่คนโง่ ต้องเก่งพอสมควร นะครับในขณะที่พระเทียนราชาหนีบวชตอนที่คิดค้นกันขึ้นในการที่จะมา มาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าก่อการเพื่อที่จะเอาพระเทียนราชาขึ้นมาปกครองแผ่นดินเนี่ย หนีบวชอยู่เนี่ย พระเทียนราชานี่จริงๆแล้วบอกแล้วไงครับ หนีบวชแล้วผลสุดท้ายเนี่ยตอนที่ไปเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเทียนเนี่ย ว่าจะไหวไม่ไหวเนี่ยปรากฏว่าเทียนของตัวเองก็จะดับก่อน เออกลิ้วขึ้นมาก็เลย เคลี้ยงหมากทิ้งหมากก็เลยกระเด็นไปดับเทียนของเอขุนวรวงศาเข้า เนี่ยจึงฮึดสู้ โดยมีเมียเนี่ยเป็นผู้บัญชาการแทนคิดแทน จนกระทั่งสามารถ ก็เรียกว่าฆ่าหรือคือปรงพยนต์เนี่ย เจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศากับชาว พวกทั้งหมดเนี่ยจึงยกพระเทียนราชาขึ้น เป็นกษัตริย์ แล้วก็ใช้พระนามว่าสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิ นะครับ เพราะฉะนั้น